เรื่องของคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ล่าสุดนะคะนิตยสาร Forbes ค่ะก็ได้จัดอันดับผู้ที่มีสินทรัพย์มากที่สุดในโลกนะคะแล้วก็ด้านหลังของเฟิร์นเองนะคะบิลเกตยังคงครองแชมป์อันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบเจ็ด แล้วล่ะค่ะ
We're certainly doing better, but this one has definitely
ในช่วงยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมานะ คะบิลเกตเจ้าพ่อ Microsoft ได้ครองตำแหน่งคนรวยที่สุดในโลกถึง สิบเจ็ด ครั้งด้วยกัน และแม้ว่าครั้งนี้มูลค่าทรัพย์สินของเขาจะลดลงเหลือเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจากปีที่แล้วที่อยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนอันดับสองได้แก่ อาแมนซิโอ ออเตกาซึ่งเป็นชาวสเปน เจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าซาร่า มีทรัพย์สินรวม หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐอันดับสามนะคะเป็นนักลงทุนชื่อดัง วอร์เรน บัฟเฟตต์ผู้คร่ำวอดในตลาดหุ้นสหรัฐ และเป็นประธานของบริษัทลงทุน Berkshire Hathaway โดยรวยน้อยลง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เหลือ หกหมื่นแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐตามตลาดหุ้นที่ร่วงลงไป อันดับสี่ได้แก่คาร์ลอส สลิมนะคะนักธุรกิจด้านโทรคมนาคมของเม็กซิโกที่รวยน้อยลงประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และหล่นลงมาจากอันดับที่สอง ขณะที่เจฟ เบซอสซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของเว็บไซต์ดังอย่าง อเมซอน ดอท คอม ขยับความรวยขึ้นมาถึง สิบ อันดับมาอยู่ที่อันดับห้าในปีนี้อันดับหกก็คือ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กค่ะ ผู้ที่มีมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมากที่สุดในบรรดามหาเศรษฐีด้วยกัน หรือรวยขึ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทรัพย์สินรวมของเขาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ นิตยสาร Forbes บอกด้วยว่ามหาเศรษฐีที่อยู่ใน list นั้นมีอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ คน ลดลงจากปีที่แล้วที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก คน ขณะที่ความร่ำรวยเฉลี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลดลงจากปีที่แล้ว สองร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐและประเทศที่มีคนรวยติดโผครั้งนี้มากที่สุด ไม่ต้องแปลกใจถ้าจะเป็นสหรัฐอเมริกา มีมากถึง ห้าร้อยสี่สิบ คน รองลงมาคือจีน สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน เยอรมนี หนึ่งร้อยยี่สิบ คน อินเดีย แปดสิบสี่ คน และรัสเซีย เจ็ดสิบเจ็ด คน มาดูที่ประเทศไทยกันบ้างนะคะ ปีนี้เนี่ยมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดก็คือท่านนี้ค่ะ นายเจริญสิริวัฒนภักดีจากบริษัทไทยเบเวอเรจที่มีมูลค่าทรัพย์สินรวม หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินบาทคือ สามแสนแปดหมื่น ล้านบาท และอยู่ในอันดับ เก้าสิบสี่ ของโลก ขณะที่เจ้าสัวธนินท์เจียรวนนท์ของเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี รั้งตำแหน่งอันดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของโลก ด้วยมูลค่าทรัพย์สินรวม หกพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านบาทด้วยกัน